ปักมึงไหนก็เป็นไส้ถึงที่กินแหน่ทำแล้ว
ว้าว บรรยากาศดีมากเลยนะคะ
เอาใส่กางเกงลุยเลยสิ
ใส่เลย
ใส่ด้วยแล้วล่ะ นี่เก่งค่ะใส่ให้ดู
มา ก่อนอื่นมาให้เบิ่งกะอาหารที่เขาสิกินอยู่หาดกัน <laughs> ขนมจีบซาลาเปาแล้วก็มีวีส่วนตัวมาด้วยนะคะไล่
เอาไหม
ฝูงบินตำกันหลายหลาย
ไปนี่ ก็ได้
มีหมูปิ้งมีนี่นะคะ
นี่เท่
นี่ให้ดูอาหารนะ คะนี่เลยนะ ไม่พูดมากนะคะน้ำน้ำสตรอเบอรี่นะคะมีน้ำสตรอเบอรี่ด้วยนะคะไปพร้อมหรือยังคะพร้อมหรือยังคะ
ครับแมว
พร้อมหรือยังเหรอ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วค่ะ ไป
เอาเลยค่ะนี่ไงเครื่องเครื่องเครื่องของหนูอยู่นี่ลูก
พ่อกระเป๋าไปไว้ในรถบ่
ไม่อยู่มาเป็นแบบนี้ ย่า ย่า ขันย่า
อ่ะกินเลยกินเลย ไปตรงนู้นค่ะถ้าอยากถ่ายต้องไปยืนตรงนู้นค่ะ ย่าจับกล้องตรงนี้นะคะ
ซ่อนปืน
ขอซ้นยิงปืนนะคะนี่อ่าสาทรายแก้วของเรานี่ก็จะอยู่ในเขตทหารนะคะลมเรือแล้วคนก็ไม่เยอะนะคะน่าเที่ยวมากๆเลยนะคะ มาเลยค่ะนะคะ
เยอะบ่เยอะกับบ่มี
สวัสดีจ้า น้องแตนมามามาเที่ยวทะเลกัน
เอาคาน
อยู่ตอนนี้ยายกุ้งอยู่หาดทรายแก้วนะจ๊ะเดี๋ยวจะพาไปดูทะเลนะจ๊ะ มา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 กินข้าวกันได้อผู้ใดก็ได้ นี่มีขนมจีบนะคะ มีเจียวปลาแดกบอง มี
บะครบเลยนี่บะครบ
ปิ้งหมู
มีแมงผึ้งด้วย
มีอันอันนี่ยังก่อนละนี่ปิ้งตาบ
แมลงแมลงแมงผึ้งด้วย
ปลาทอดขาดบ่ได้ปลาแดกบองพระเจ้าค่ะ นี่นะคะแล้วก็มีข้าวเหนียวพูนข้าวเหนียวก็แบบไง
ไป
ไก่ขึ้นก็บ่มีเสียงคลื่นมันบ่มีคลื่นแมนอยู่
อืมกูเพลงลงไปให้
สัญญาณบ่ดี ลงไปพุ่นจักสิมีคลื่นบ่บุเดี๋ยวสิพายาง ไปก็ได้ซ้ำใดก็ซ้ำนั้นเอากินข้าวไปค่ะกินข้าวไปพ่อ
กูเพลิน
ฝากหน่อยกระเป๋าเงินในนั้นเต็มเต็มเลยนั่นน่ะมีตั้งแปดร้อย
แมงนะ ไปไปแยกไปแล้วกูเพลินไป
โอ้ย ไปพาไปดูนะคะพาไป พาไป กำลังเดิน อันยางเครื่องไส้ก็รู้สึกว่าเศร้าหาบหาบสักหน่อย เศร้าหาบหาบสักหน่อยเลย เนาะ สวัสดีสวัสดี มาชมบรรยากาศกันดีกว่า เห็นบ่เห็นบ่ มีกกไม้ด้วยเพื่อนกกยางนอนนี่ กกประขามแปรหรือมะขามเทศ <laughs> ไปเบิ่งเลย เฮีย ได้หมองนั่ง ครับ หลานน้อยหลานน้อย บรรยากาศดีนะคะ นี่ ว้าว บรรยากาศดีสุด <laughs> สวยลอย <laughs> พ่อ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 ดูร้านด้วย <laughs> แบบเป็นหาดไปรู้สึกว่าในความรู้สึกว่าเป็นหาดแบบมีสวนเป็นส่วนตัวมากๆนะคะ มัน มัน คนน้อยมาก สวัสดีจ้าสาวเชอ ไม่จ้า คือหาดทรายแก้วนะจ๊ะ วันนี้พามาเที่ยวหาดทรายแก้วเนาะ สวยมากเห็นไหม นะคะ ยายจุงกะจุงกะ อันยอง อันยองฮันเซโย สาวเชอบอก พี่แตนพี่แตนจุงกะนะคะ สวัสดีสามร้านดวงใจค่ะ <laughs> สาวเชอมวยยองละสัน ภาพไม่ค่อยชัดเน็ตมันไม่ค่อยดีอะหนู ดีขึ้นไหม ชัดขึ้นไหมคะ ชัดขึ้นไหม มันหมมันไม่ค่อยมีแสง นี่อุตส่าห์หาที่นั่งได้แล้วเนี่ยนี่ <laughs> ไม่ไม่ขึ้นไม่แรงนะขึ้นไม่แรงแต่น้ำเยอะ จะพาลงไปดู หัวซักหัวขวมแล้ว ยางซ้ำนี่กับหัวซัดหัวขวม นี่เลย เดี๋ยวนี่ เออ ถ้านางเบิงทะเลคักๆเลยเหรอนี่นี่ฮะ มาค่ะมา ว้าว น้องมิ้นน้องมิ้นสวัสดีจ้า ทะเลอยู่ที่เอ่อ หาดทรายแก้วค่ะ จังหวัดชลบุรีจ้า อยากเห็นหน้ายายมาที โอ้ยมันสิเสียธรรมศาสตร์เนี่ยอยากเห็นถอหน้ายายนะ นี่แด่ แค่บะคะ <laughs> อยากเห็น อยากเห็นหน้ายายมาสั่น ธรรมศาสตร์ของงามๆยายบ่ลอยน้ำตีมาสั่น <laughs> พอนางอยู่ชายหาดนี่แหละเห็นป่ะนี่ นางตัวใหญ่พึ่มบึมปันปลาโลมาเกยตื่นอยู่นี่ล่ะ นะคะ <laughs> เอาให้ไปเบิ่งทะเลดีกว่านะคะ นั่น <laughs> แมน ว่าฉันเป็นผีเสื้อสมุทรได้นี่ อยากเห็นยายลอยน้ำมาสั่นยายบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาแหมเบิ่งเบิ่งกันป้าป้าแอบเบิ่งฝรั่งเล่นน้ำ แอบเบิ่งฝรั่งเล่นน้ำโอ้ ป้าแอบเบิ่งฝรั่ง พระเจ้าเล่นน้ำ <laughs> สวยไหมตัวเอง <laughs> เขารู้แหละ รู้แหละไม่ต้องมาหัวเราะเลยว่าเขาดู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 ปูกับหลานคุณค่ะ เขามวนกันอยู่สองสามคนเขาอ่ะล่ะ เออทะเลมัวมัวยาย ดีขึ้นไหมคะ ดีขึ้นไหม ดีขึ้นไหม เน็ตมันไม่ค่อยดี เน็ตมันไม่ค่อยดีแต่มันอยู่ในเขตทหาร มันอยู่ในเขตทหารแล้วเขาก็นะคะ มีภูเขาด้วย อยู่ในเขตทหารนะคะ มันก็เลยเน็ตไม่ค่อยจะเสถียรเท่าไหร่ เนาะ สวัสดีจ้ายายต้อมยายต้อมสวัสดีจ้ามา มายายต้อมมาเที่ยวมาเที่ยวทะเลกับยายกุ้งมา อันทายมาหลายอยู่แต่ว่า แต่ว่ารู้สึกว่าแบตไก่สิเหมือนแล้วตอดลงไปค่ะตอดลงไปไกลๆทะเลก่อน <laughs> ไก่สิได้ นอน ทายแล้วเด้ อทะเลนี่ ทายกันได้นะคะจะทายกัน วันนี้ยายกุ้งอ่านคอมเมนต์ บ้างไม่ได้อ่านคอมเมนต์บ้างนะคะ พอดี เที่ยว นะคะ สวย ไหม ปี มาแล้ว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  เอาแบตหมด